สวัสดีนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเจอกันที่ คำถามนะครับผม หางานยังไงนะครับผม ช่วงนี้เราจะหางานยังมีคนถามผมเข้ามาว่าช่วงนี้เราจะหางานทำกันยังไงนะครับผม เพราะว่าแต่ละบริษัทแต่ละที่ก็ทำไมงานน้อยกันจังเลยนะครับผม รายได้ไม่พอรายรับเลยอะไรประมาณนี้ ก็ผมเองก็ ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับผมมีคนถามผมอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าตัวผมเองก็ตอนนี้ก็เป็นพนักงานชั่วคราวเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปลดวันไหนก็ไม่รู้นะครับ เราก็เราก็ไม่รู้เลยแหละว่าเขาจะปลดเราวันไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้คำตอบใครไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้คือผมจะมา ความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันว่าผมหางานยังไงนะผมเวลาที่ผมหางานขับรถบรรทุกเนี่ยผมหางานยังไงนะผม อันนี้ถ้าเกิดใครเข้ามานะผม ที่แบบยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมึงจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเกินหัวเครื่องก่อนอะไรประมาณนี้นะ ก็เออ เราจะมาพูดในเรื่องของ หางานนะครับผมสำหรับคนขับรถบรรทุกในยุค สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมอ่านะครับผมประมาณนี้เลย งานสำหรับคนขับรถบรรทุกนะครับผมในปีนี้นะถือว่าเป็นปีที่แบบ ผมว่ามันก็มันก็ไปได้เรื่อยๆแหละแต่ว่ามันแต่ผมเห็น เฒ่าแก่บางคนเขาก็เขียนคอมเมนต์แคปชั่นนะว่าเอ่อ ยังไงอะ ลูกน้องลาออกแล้วก็ไปหาวิ่งงานหาทำงานที่อื่นลาออกกันบ่อยโยกงานกันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละเรามาหาเงินเนาะนะครับผมเรามาหาเงินเราไม่ได้เราไม่ได้มาแบบเล่นๆนะนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เอ่อแล้วก็อยากจะบอกเฒ่าแก่ เฒ่าแก่บางคนแล้วกันนะครับเฒ่าแก่บางคนว่า เรามีสิทธิ์เลือกนะครับเราเป็นพนักงานขับเราเป็นคนขับรถเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกนะตรงไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องอยู่ครับ ลาออกไปนะครับไม่ต้องมีอะไรกันเยอะมากมายนะผมในเมื่อ งานมันไม่ตอบโจทย์เงินมันไม่ตอบโจทย์นะผมเราก็ ไปแค่นั้นเองนะผมไม่มีอะไรครับ อย่าไปแบบสงสารเฒ่าแก่โน่นนี่นั่นอะไรนะผมว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกนะผม วันที่เฒ่าแก่เขาร่ำรวยมาเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราหรอกนะผม บางบริษัทประกาศด้วยซ้ำไปว่าไม่ขอรับ พนักงานที่มีความรู้ความสามารถด้วยซ้ำไปนะผมก็ถือว่าแบบ เป็นอะไรที่แบบว่า ว้าวมากนะผมสำหรับ บางบริษัทที่ประกาศหาคนขับแล้วบอกว่า ต้องการคนขับที่ไม่ต้องเก่งมาก ถ้ารู้มากก็เท่าแก่ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องมาอะไรประมาณนี้ซึ่ง มันก็มันเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่า อืมมันก็ คนเรามันก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าผมเป็นเถ้าแก่นะ ผมจะรับคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานดีกว่านะครับผม ไม่ว่าเขาจะเข้ามากับเราแล้วเนี่ยเขาอยากจะเติบโตไปในไปในเส้นทางของเขาอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันไป support กันไปไม่ใช่ว่าเราจะโตไปอยู่คนเดียวนะผมเออแบบนั้นก็ไม่โอเคนะมันทัศนคติมันไม่ได้นะผม แต่ก็ดีนะนะครับผมก็ดีที่เขาแสดงความ อะไรอ่ะคือความคิดของเขาออกมานะผมว่าเขาต้องการแบบนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ ลูกน้องที่เก่งของเขาก็คืออย่ามาเขาไม่รับอะไรประมาณนี้นะครับก็ดีนะครับก็ดีนะครับลูกน้องเก่งๆจะได้ไปวิ่งหางาน สำหรับเถ้าแก่ที่ให้โอกาสเขา บางดีคืนดีวันหนึ่งเขาอาจจะอยากมีรถเป็นของตัวเองผมจะบอกอะไรให้นะความฝันของคนที่ขับรถบรรทุกเนี่ยผมเชื่อเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะมีรถเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครอยากจะไปอยู่ตรงใต้อุ้มเท้าใครหรอกนะครับเอ้ยผมพูดแรงเกินไปหรือเปล่านะครับผมไม่มีใครอยากไปอยู่ในกำมือของใครสักคนหนึ่งตลอดนะครับ นอกจากว่าคนคนนั้นเขาก็ เขาได้รับในสิ่งที่เขาไม่ได้ขาดนะครับผมเออแต่ถ้าแต่ผมเชื่อเลยว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยทุกคนนะผมทุกคนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ทุกคนหรอกก็บางคนนะผมแต่ผมเชื่อว่ามีเลยครึ่งแน่นอนที่มีความฝัน อยากจะมีรถบรรทุกเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะผมเพราะว่าการที่เราจะมาทำอาชีพนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะผมถ้าใครไม่มีใจรักในเรื่องของอาชีพขับรถบรรทุกเนี่ย นะผมผมบอกเลยว่า ทำงานนี้ไม่ได้ทำงานนี้ลำบากนะผมเพราะว่าอาชีพนี้มันต้องต้องการคนที่ มีใจนะครับมีใจรัก มีใจรักใจ ใจชอบนะผมอ่าเพราะว่าหน้างานอย่าลืมนะหน้างานขับรถเนี่ยมัน ไม่ได้ ไม่รู้อะถ้าใครมีประสบการณ์ก็จะรู้นะผมแต่ว่าถ้าผมพูดออกไปว่าวันนี้งานขับรถไม่ใช่งานที่สบายเป็นงานที่ลำบากมากนะก็จะมีบางคนมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ลำบากตรงไหนอะไรประมาณนี้นะผมก็จะประมาณนั้นเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่างานขับรถมีหลากหลายนะผมมีทั้งลำบากจริงๆแล้วก็มีทั้งลำบากปานกลางแล้วก็มีทั้งสบายมีอะไรก็แล้วแต่นะผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมเลือกงานที่ผมชอบแล้วก็งานที่ผมทำแล้วผมรู้สึกว่าผมสนุกกับงาน เอ่อแล้วก็ได้เงินแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวมั่งมีวันหยุดชัดเจนมีกำหนดหยุดชัดเจนมีเวลาพักมีอะไรชัดเจนอย่างเงี้ยผมชอบแบบนี้นะผม ผมชอบงานที่มันมีกฎมีระเบียบที่มันชัดเจนนะไม่ใช่ว่าวันนี้มันจะพูดกันแบบไม่มีระเบียบอะไรเงี้ยคือผมไม่ชอบนะ โอเคประมาณนี้เอาว่าจะมาคุยเรื่องอะไรทีแรกนะเอาทีแรกว่าจะมาคุยเรื่องของการหางานยังไงนะครับผมโอเคพูดไปซะยาวเลยนะครับ ก็หางานยังไงส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองลึกมากนะในการหางานนะผมผมมองลึกมาก ผมมอง ผมมองแม้กระทั่งที่ว่า บริษัทไหนว่าที่แบบว่าสามารถอยู่ได้ในยุคที่ ขนส่งเป็นแบบนี้ ขนส่งที่แบบว่า ค่าเที่ยวถูกอะไรประมาณนี้กำลังจ้างไม่มีค่าดูแลรถก็ยังสูงแล้วเถ้าแก่จะเอาเงินที่ไหนมาจ้างเราอะไรประมาณผมคิดไปถึงตรงนั้นนะว่า เราจะไปแล้วเราในฐานะคนขับเนี่ย เราจะหางานแบบไหนวะนะผมเราจะหางานแบบ ไปอยู่ตรงไหนอะเราถึงจะเขาถึงจะมีกำลังจ้างเราเราถึงจะมีงานวิ่งตลอดทั้งปีนะผมซึ่ง มันก็ มันก็มาหางานที่ผมเลือกหนึ่งเลยเนี่ยผมเลือกเลือกบริษัทใหญ่เพราะผมรู้ว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ได้บริหารจัดการต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาไม่ได้มีเหมือนเถ้าแก่น้อยไม่ได้มีเหมือนเถ้าแก่นะผมคือมันมันคนละเรื่องกันเลยนะผมมันคนละเรื่องกันเลยระหว่าง บริษัทใหญ่กับบริษัทที่มีรถ สามสี่ คันห้าคันอะไรประมาณนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะนะผมต้นทุนเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ นั่นแหละมันเลยทำให้ผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริษัทใหญ่ดีกว่านะผม เพราะว่าต่อให้เขาจ้างเราสองคนขับเนี่ยเดือนหนึ่งเขาจ้างคนขับเดือนละเกือบแสนเนี่ยเขาก็ยังสามารถอยู่ได้นะผมแต่ว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมต้นทุนมันถึงไม่เหมือนกันนะ อ่าผมจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งให้ฟังนะผมอย่างเช่นยางนะผม ยางรถบรรทุกเนี่ยนะผม บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาซื้อยางเนี่ยเขาจะซื้อทีละเยอะมากครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะผม สั่งมาที่บริษัทนะผมแล้วก็เอามาใช้เป็นยางใหม่นะรอบแรกเขาก็จะใช้เป็นยางใหม่ อ่าเป็นยางเป็นยางใหม่รอบแรกแล้วเขาพอหมด อ่ารอบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอากองกองไว้ยางที่มันไม่ได้แตกไม่ได้ระเบิดไม่ได้เหยียบตะปูหรือว่าอะไรพวกนี้เขาก็จะคัดเอาไว้ต่างหากนะครับคัดเอาไว้ อดอกยางมันหมดเขาก็จะส่งเขาไปที่โรงหล่อนะครับโรงหล่อบริษัทที่เขาซื้อยางมาแหละนะครับผมเป็นบริษัทเป็นโรงงานใหญ่เลยที่เขาสั่งยางมาแหละเขาก็จะส่งยางเก่าเข้าไปหล่อ แต่เขาไม่ได้รอเพื่อที่จะหล่อนะ บริษัทยางเนี่ยนะผมโรงงานยางเนี่ยเขามีรอเขามียางรอไว้อยู่แล้วนะครับ ยางที่พร้อมใช้เนี่ยที่หล่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาไปร้อยเส้น เขาอาจจะได้กลับมา เขาอาจจะได้กลับมาประมาณแปดสิบเส้นก็เอามาใช้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ราคาราคาหล่อสมมุติว่าเขาซื้อทีแรกใช่ไหมเส้นละ ห้าพัน นะครับเขาซื้อเส้นแรกเส้น ห้าพัน เป็นยางใหม่นะป้ายแดงเป็นยางใหม่ป้ายแดง นะครับผมแล้วทีนี้เขาใช้จนหมดดอกแล้วเขาก็ส่งโรงหล่อไปส่งโรงงานที่เขาซื้อมาแหละนะครับผม แล้วก็ ทางโรงหล่อก็จะหล่อเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งกลับมาให้ขายให้กับที่นี่เขาอาจจะขายในราคา สามพัน อ่าลดจาก จากสองจาก ห้าพัน เหลือ สองพัน ใช่ไหมอ่าเหลือ สามพัน แล้วทีนี้ยางเส้นหนึ่งนะผมยางใหม่เส้นหนึ่งเขาสามารถส่งโรงหล่อได้ประมาณสามรอบนะครับสามรอบนะทุกวันนะผมเออสามรอบนะ นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะว่ามี ยางยี่ห้อไหนบ้างที่สามารถส่งโรงหล่อได้ถึงสามรอบนะครับผมทุกคนก็ มันมีนะมันมีในการลดต้นทุนแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยาง ใหม่ป้ายแดงเส้นหนึ่งเนี่ย บริษัทใหญ่เขาจะใช้ได้ถึงสามรอบนะครับผมเขาจะสามารถลดต้นทุนได้ตรงนี้ซึ่งมันมหาศาลอยู่แล้วนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับมันเยอะมาก มันมันได้เปรียบมันได้เปรียบรายเล็กอยู่แล้วมันได้เปรียบเถ้าแก่แบบมีรถ สามสี่ คันอยู่แล้วที่ไม่สามารถที่จะ คุยดีลเรื่องแบบนี้ที่เอา ยางเข้าไปส่งโรงหล่อแล้วก็หล่อมาได้แบบมาตรฐานแบบยางใหม่เลย ยางที่ผมใช้นี่ไม่มีแตกไม่มีระเบิดนะนะครับผมเป็นยางหล่อแต่ไม่มีร่อนไม่มีแตกไม่มีระเบิดนะครับผมใช้งานเหมือนยางใหม่เป๊ะทุกอย่างแต่ดอกยางอาจจะหมดเร็วกว่า ยางใหม่ป้ายแดงแค่นั้นเองนะผม ประมาณนี้นะครับผมนี่คือความได้เปรียบของเจ้าใหญ่นะครับ เขาสามารถลดต้นทุนได้มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าใหญ่เนี่ยไม่ว่าน้ำมันจะขึ้นหรือน้ำมันจะลงเนี่ยนะครับผม มันก็ถ้าน้ำมันลงเนี่ยเขากำไรแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าน้ำมันขึ้น เขา ถ้าน้ำมันขึ้นเขาก็อาจจะขาดทุนนะครับผมเพราะว่าบริษัท พวกใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะผมเวลาที่เขาเข้าไป เพื่อที่จะเอางานออกมาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรคือ ไปได้งานออกมาจากบริษัทแม่เนี่ยนะผมเขาจะเสนอเข้าไปเป็น เป็น อ่าเป็นราคาเป็นราคาจ้างวิ่งแบบว่าคือเหมาเป็นราคาเหมาแล้วนะครับทุกคนอ่าเป็นราคาเหมาแล้วสมมุติว่าเขาเหมาวิ่งกิโลละหกสิบบาทนะผมอ่าทุกๆกิโลเนี่ยในวิ่งเพราะไม่เราจะเป็นรถเป็นร้อยคันเนี่ยเขาก็จะเหมากิโลวิ่งวิ่งละ อ่าหกสิบบาทอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเหมาเป็นอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำ ขนส่งตรงเนี้ยให้กับบริษัทแม่เนี่ยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันขึ้นน้ำมันลงอะไรเงี้ยมันก็ มันมันก็มีผลนะครับมีผล กับบริษัทใหญ่เหมือนกันแต่แต่เขาก็ เขาก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้มีอะไรที่แบบมีลูกเล่นได้นะครับผมอย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าเขาอ่าน้ำมันขึ้นใช่ไหมน้ำมันขึ้นเขาก็ขายรถ ที่มันวิ่งได้สามกิโลลิตรออกแล้วซื้อรถคันใหม่เข้ามาที่มันวิ่งได้ห้ากิโลลิตรแค่นี้เขาก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้แล้วเพราะว่ารถเนี่ยมันสามารถที่จะซื้อแล้ว แล้วก็เปลี่ยนรุ่นได้ตลอดเวลาเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นรถที่ปลอด ภาระการผ่อนอยู่แล้วนะผมบริษัทใหญ่เวลาเขาซื้อรถเนี่ย เขาจะไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้ซื้อผ่านไฟแนนซ์แบบเป็นคันเป็นคันเป็นคันเหมือนกับอ่า เหมือนกับอ่าเถ้าแก่ รายย่อยเหมือนเรานะครับผมอ่าเขาจะซื้อทีเขาจะไปกู้เงินมาก้อนหนึ่งเลยนะผมสมมุติว่าเขาจะซื้อรถสามสิบคัน นะเขาจะกู้มาเลยสี่สิบล้านห้าสิบล้านก็จะมาซื้อรถปึ้งนะผมแล้วก็ผ่อนดอกเบี้ยทางเดียว สามสิบล้านผ่อนประมาณเดือนละล้านเดือนละสามล้านอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้แต่เขามีรถเขามีรถกำลังการหาเงินเนี่ยคือสามสิบคันไงนะผมอ่ามันแตกต่างจากเรานะผม เพราะฉะนั้นต้นทุนในเรื่องของ เงินที่เขาเอามาซื้อรถแล้วก็เอามาทำเงินให้เขาเนี่ย โอกาสที่มันจะทำเงินเนี่ยคือรถสามสิบคันอ่ะมันมีโอกาสวิ่งงานคันละแสนคันละแสนมันก็สามล้านแล้วใช่ไหมล่ะถ้าเขาส่งธนาคารหรือว่าส่งเงินกู้เขาแค่เดือนละล้านเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับเขาก็อยู่ได้แล้ว ผมถึงบอกเคยมี คลิปที่ผมทำเอาไว้ว่า รถบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาวิ่งงานแค่ เขามีรถสามสิบคันแต่เขาวิ่งงานแค่ยี่สิบคันหรือสิบห้าคันเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆเวลาที่เขามีคนไม่พอกับรถเนี่ยบางทีรถเนี่ยเขามันมันว่างแล้วเพื่อที่จะให้มันเหลือเป็นรถสแปร์เนี่ย เขาก็จะมีรถสแปร์ของเขาอะไรประมาณนี้ก็ นั่นแหละนะครับผมบริษัทใหญ่เขาสามารถทำได้มีรถ spare ได้แต่อย่างเราเนี่ยมีรถสี่คันเรามี spare คันหนึ่งได้ไหม อีกคันหนึ่งไม่วิ่งได้ไหมนะผมไม่ได้นะเพราะว่ามันมีงวดอยู่เหมือนกันนะผมเออนั่นแหละนะฮะ แต่บริษัทใหญ่เขาทำได้ไงครับเพราะว่าเขาไปกู้เงินก้อนใหญ่ๆมา อ่า เขาไปกู้เงินก้อนใหญ่ๆมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็มาซื้อรถด้วยเงินที่เขาไปกู้มาก็ซื้อมาเก็บไว้ อ่าพอ วันหนึ่งมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรยังไงขึ้นอย่างเงี้ยสมมุติว่าน้ำมันมันแพงขึ้นแล้วรถที่เขาซื้อมามันเป็นรถรุ่นเก่า อ่ามันเป็นรถรุ่นเก่ามันวิ่งได้สามกิโลลิตรเขาก็ขายออก ขายออกไปปุ๊บเขาก็ไปซื้อรถใหม่ที่มันวิ่งราคาที่มันวิ่งห้ากิโลลิตรมามาใช้เนี่ยลูกเล่นของเขามันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับเออมันแตกต่างจากเถ้าแก่น้อยอย่างเราอย่างเถ้าแก่น้อยเนี่ยจะขายรถคันหนึ่งออกนี่โอ้โห cover กับไฟแนนซ์หรือเปล่าไฟแนนซ์ยังส่งไฟแนนซ์ยังไม่หมดเลยส่งไปแค่ดอก ติดงวดเขาอยู่นู่นนี่นั่นโดนกดราคาอีกอะไรประมาณนี้จะขายได้มันก็ไม่ใช่จะขายได้ง่ายๆเพราะ รถมันติดไฟแนนซ์อยู่อะไรประมาณนี้เนาะ แต่บริษัทใหญ่เขาสามารถขายรถออกได้เลยแล้วก็ซื้อปรับเปลี่ยนหรือไม่ก็งานมันน้อยลงเขาอาจจะขายรถออกไปก่อน ส่วนหนึ่งเขาอาจจะขายรถออกไปช่วงนั้นก่อนนะผมเพื่อรักษาสภาพคล่องหรือไม่อยากแบกรับต้นทุนเพราะว่าถ้าเกิดเก็บรถเอาไว้มันก็ รถมันก็จะเก่าไปเรื่อยใช่ไหมครับเขาก็เลยขายออกไปก่อนพองานเยอะเขาก็ซื้อกลับเข้ามาอีกก็ได้นะผมก็มันก็ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามีความยืดหยุ่นดีกว่า ดีกว่าบริษัทเล็กๆนะผมอ่ะประมาณนี้นะผม ผมก็เลยคิดว่าแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนเราจะไปหางานยังไงนะผมนี่เนี่ย สิ่งที่ผมอธิบายก็คือว่าบริษัทใหญ่เนี่ยมัน มันมีกำลังจ้างมันมีกำลังจ้างเรามากกว่านะผมมันมีกำลังจ้างเรามากกว่าแบบนี้แหละนะครับ ก็สรุปเลยนะผมบริษัทใหญ่นะผม มีกำลังจ้างเรานะไปอยู่บริษัทใหญ่ดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แต่บริษัทเล็กๆก็ ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะผมอยู่ได้ก็ ก็ต้องคุยกันถึงรายละเอียดแล้วว่ายังไงอะไรมันก็คุยยากเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่า อยู่ถ้าเราจะเป็นพนักงานขับรถจริงๆนะครับผม แบบเต็มตัวอย่างผมเนี่ยนะครับผมณตอนนี้เนี่ยก็ เราอยู่ในบริษัทใหญ่ดีกว่าหนึ่งคือเราได้ขับรถที่ใหม่อยู่ตลอดนะผมใหม่อยู่ตลอดแล้วก็ มี คือมัน ถ้าพูดไปเดี๋ยวเถ้าแก่ก็จะมาว่าผมอีกนะครับผมเออนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนไปลองคิดกันดูนะผมก็ลองลองคิดกันดูแล้วกันนะผมว่าสิ่งที่ผมพูดมัน มันมันจริงหรือเปล่าว่าไอ้นี่พูดมั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดมันก็แค่ความรู้สึกผมแค่นั้นคนเดียวนะไม่ได้มี อะไรมากมายหรอกนะครับผมจริงๆอยู่ตรงไหนมันก็ได้ทั้งนั้นเนาะ โอเคแต่ถ้าในมุมผมนี่คือถ้าเราอยากอยู่แบบงานได้เยอะเราก็ต้องอยู่บริษัทที่มันเป็นระดับอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งหมายถึงว่ารับงานจากบริษัทแม่มามาเป็นอันดับหนึ่งถ้าเราไปอยู่บริษัทอันดับสองเป็นไงครับรถบริษัทแม่ยังวิ่งเขายังจ่ายงานกันไม่หมดเลยแล้วบริษัทที่สองจะได้งานไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราสมัครงานต้องไปให้ได้ถึงบริษัทแม่ครับ นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือ วิธีหางานของผมนะครับผม บริษัทเขาไม่ได้จ้างเป็นพนักงานประจำนะครับส่วนตัวผมมองอย่างนี้ผมมองว่า จ้างเป็นสัญญาก็ได้นะผมจ้างเป็นสัญญาก็ได้แต่ต้องจ้าง ในราคาที่มันแพงกว่าชาวบ้านเขานะไม่ใช่ว่า ชาวบ้านเขาจ้างเดือนละสามหมื่นแล้วคุณก็จะมาจ้างเดือนละสามหมื่นเหมือนเขาเนี่ยอะไรประมาณนี้แต่เขา ให้อายุการทำงานเนี่ยคือแล้วแต่ลูกจ้างจะลาออกแต่ว่าอันนี้คือเขาก็หมดสัญญาก็สามารถที่จะปลดเราได้ตลอดอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องจ้างแพงขึ้นใช่ไหมคุณก็ต้อง คุณก็ต้องมีอะไรที่มันดีกว่านั้นนะผมซึ่งบริษัทที่ผมทำอยู่มันก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ รายได้มันไม่ได้แย่นะครับผมแล้วก็ มันมีรถที่ เรียกว่า ถ้าเราที่ถ้าเราจะเลือกเป็นเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับผม ถ้าเราเป็นลูกจ้างเราใหม่ดีกว่าเพราะเรามีสิทธิ์เลือกนะครับผมเราเลือกเลยเราชี้เลยว่าเราอยากเข้าไปอยู่ในบริษัทไหนนะครับผมอืมเรามีความสามารถนี่ มีใบขับขี่หรือเปล่ามีใบขับขี่ทสองไหม มีใบขับขี่ทสามหรือเปล่านะครับผมมีใบอนุญาตอะไรบ้างนะครับผมเฮ้ยเรามีความสามารถนะไม่ใช่เราไม่มีความสามารถนะทุกคนอ่านะครับผมเรามีสิทธิ์เลือกนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่า นะผมอย่า เขาถ้าเราถ้าเราเป็นเลือกที่จะเป็นลูกจ้างแล้วต้องเลือกให้อยู่ที่ หนึ่งมีรถขับที่ดีที่สุดนะผมสองมีรายได้ต้อง เอ่อ อยู่ในเกณฑ์ที่ถึงแม้ว่าเขาจะจ้างเป็นพนักงานชั่วคราวแต่ก็ต้องอยู่ในรายได้ที่ดีนะผมที่ดีหมายถึงว่าดีดีในขั้นถึงดี ดีแบบ ค่อนข้างไปในทางที่ดีนะผมไม่ใช่ดีแบบปานกลางนะก็คือดีๆประมาณนั้นนะผมแล้วก็ เรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆวันหยุดหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ อืมก็ให้มันโอเคนะผมแล้วก็เรามีเวลาพักเรามีเวลาอยู่ในครอบครัวอะไรประมาณนี้ทำงานเป็นมีเวลาอะไรเงี้ยจบ นะประมาณนี้นะผม อ่ามีใครมีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับผม เพราะว่าถ้าทุกคนคอมเมนต์มาผมก็จะเอาคอมเมนต์นั้นแหละนะครับผมมาทำเป็นคลิปเล่าให้ทุกคนฟังเพราะผมก็ไม่รู้จะ ทำวิดีโออะไรนะครับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีรถแล้วไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องรถจีนเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นแล้วนะครับผม ก็อยากจะมาแชร์ในมุมมองของเอ่อการเป็น ลูกจ้างดีกว่านะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมธีรวัชใช้รถจีนทำกินครับช่องนี้ จะเป็นช่องที่ พูดในเรื่องของ บางทีก็อาจจะแบบว่ายังไงนะครับ ฟังแล้วอาจจะแบบ ขัดหูขัดตานิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเป็นความคิดที่ผมคิดแบบนี้แล้วผมเอามาแชร์แบบนี้ส่วนใครจะมีมุมมองความคิดเห็นยังไงก็สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์ได้ครับผมสวัสดีครับ